รอต้นไม้ ต้นไม้ยังไม่เดินทาง ปลูกโชว์ลูกค้าพวกนี้ เพาะเห็ดฟาง ทำโคกหนองนาโมเดล ปลูกข่าปลูกข่า อันนี้ เผา ถากหญ้ารอบแล้วก็เผา เผาแล้วก็ ย่นระยะเวลา แล้วก็ ถากหญ้าอีกครั้งหนึ่ง ถากเสร็จแล้วก็ขุดไปด้วย ขุดแล้วก็ลงปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาวแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตอ๋อ ปลูกหลายๆอย่างครับ ปลูกทุกอย่าง ที่เป็นเงิน ปลูกทุกอย่างที่เป็นเงิน เกาลัด เราจะล้อมสแรนสแรน อันนี้ ปลูกแล้วพวกนี้หว่านแล้วรดน้ำแล้ว2 รอบแล้ววันนี้